เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่สิบ เรื่องพระภัททิยเถระ เอตทัคคะในทางผู้เกิดในตระกูลสูง พระภัททิยะเกิดในตระกูลกษัตริย์สากยวงศ์ในกรุงกบิลพัสเป็นราชโอรสของพระนางกาลีโคธาพระนามเดิมชื่อว่าโคธาแต่เพราะมีผิวกายดำคนทั่วไปจึงเรียกว่ากาลีโคธาเมื่อเจริญวัยขึ้นได้ครอบครองราชสมบัติสืบสากยวงศ์ทรงพระนามว่าพระเจ้าภัททิยราชา มีพระสหายที่รักใคร่สนิทสนมกันมากพระนามว่าเจ้าชายอนุรุทธกุมารซึ่งเป็นเชื้อสายสากยวงศ์เช่นเดียวกัน สมัยหนึ่งเมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ณอนุปิยนิคมของมัลลกษัตริย์ครั้งนั้นสากยกุมารจากตระกูลต่างๆผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วๆไป ได้ออกบวชติดตามพระพุทธองค์เป็นจำนวนมากดังนั้นเจ้าชายมหานามะโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ จึงได้ปรึกษากับเจ้าชายอนุรุทธะผู้เป็นพระอนุชาว่า อนุรุทธะ สากยกุมารจากตระกูลอื่นๆออกบวชติดตามพระบรมศาสดาเป็นจำนวนมาก ตระกูลของเรานี้ถ้าไม่มีใครออกบวชเสียเลยก็จะดูไม่สมควรดังนั้นเราสองคนนี้ใครคนใดคนหนึ่งควรจะออกบวชติดตามพระบรมศาสดาบ้าง เนื่องจากอนุรุทธกุมารนั้นได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีไม่เคยได้รับความเหนื่อยยากลำบากเลย เป็นบุตรสุขุมารชาติละเอียดอ่อนจึงทูลแก่พระเจ้ามหานามะว่า เจ้าพี่มหานามะ ขอให้เจ้าพี่ออกบวชเองเถิดน้องเป็นคนอ่อนแอไม่สามารถจะบวชได้ เจ้าชายมหานามะก็ตกลงที่จะบวชเองดังนั้นจึงสอนหน้าที่ของคนที่จะอยู่ครองเรือนให้เจ้าชายอนุรุทธะทราบ โดยยกเรื่องการทำนาขึ้นมาสอนเพราะเป็นงานหลักของผู้อยู่ครองเรือนโดยเริ่มตั้งแต่การไถนาการหว่านข้าวเป็นลำดับไปจนกระทั่งเก็บเกี่ยวการนวดข้าวแล้วนำเข้าไปเก็บในยุ้งฉางและต้องทำอย่างนี้ทุกปีเมื่อถึงฤดูกาล เจ้าชายอนุรุทธะได้สดับแล้วก็เกิดความท้อแท้ขึ้นมาเห็นว่าการบวชน่าจะเป็นงานที่เบากว่า และเป็นงานที่มีจุดสิ้นสุดจึงเปลี่ยนใจขอทูลเจ้าพี่มหานามะว่าจะขอบวชเองให้เจ้าพี่อยู่ครองเรือนต่อไปเถิด เมื่อตกลงกับเจ้าพี่มหานามะแล้วจึงเข้าไปทูลลาพระมารดาเพื่อออกบวชแต่ไม่ได้รับอนุญาตได้พยายามอ้อนวอนอยู่หลายวันพระมารดาก็ยังคงไม่อนุญาตเช่นเดิมจึงกราบทูลว่าถ้าไม่อนุญาตก็จะขออดข้าวอดน้ำจนกว่าจะตายแล้วก็เริ่มอดอาหารและน้ำดื่มตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป พระมารดาเห็นว่าลูกชายทำตามที่พูดจริงด้วยเกรงว่าลูกชายจะได้รับอันตรายถึงชีวิตจึงคิดว่า ถ้าให้ลูกชายบวชก็ยังจะได้เห็นหน้าลูกชายต่อไป บางทีลูกชายบวชแล้วได้รับความลำบากก็อาจจะสึกออกมาเองแต่ถ้าไม่ให้บวชลูกชายอาจจะตายจริงๆก็ได้จึงบอกแก่ลูกชายว่าอนุญาตให้บวชได้แต่มีข้อแม้ว่า พระเจ้าภัททิยะจะต้องเสด็จออกบวชด้วยจึงจะอนุญาตให้บวช เหตุที่พระนางมีข้อแม้อย่างนี้ก็ด้วยคิดว่า พระเจ้าภัททิยะนั้นทรงเป็นพระราชาปกครองบ้านเมืองถึงอย่างไรก็คงจะไม่ออกบวชเป็นแน่เจ้าชายอนุรุทธะดีพระทัยจึงรีบไปชวนพระเจ้าภัททิยะทันที พระเจ้าภัททิยะไม่คิดว่าพระสหายจะมาชักชวนเรื่องอย่างนี้พระองค์เองก็มีภาระหน้าที่รับผิดชอบต่อบ้านต่อเมืองมากมายจะออกบวชได้อย่างไรจึงตรัสปฏิเสธไปว่า สหาย เราไม่สามารถจะออกบวชได้ แต่ถ้ามีกิจอื่นใดที่เราสามารถจะทำให้ได้ก็จะทำให้ทุกอย่างส่วนเรื่องการบวชนั้นขอสหายจงบวชเองเถิด เจ้าชายอนุรุทธะจึงอ้างพระดำรัสของพระมารดาซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้มากล่าวให้สหายฟังว่า ถ้าสหายออกบวชด้วยเราจึงจะได้บวชดังนั้นการบวชของเราจึงเกี่ยวเนื่องด้วยสหายเป็นสำคัญ พระเจ้าภัททิยะทนต่อการอ้อนวอนรบเร้าของสหายรักไม่ได้จึงยอมตกลงออกบวชด้วย เพียงขอเวลาจัดมอบหมายงานต่างๆให้ผู้รับช่วงสืบต่อไปให้เรียบร้อยก่อนสักสองถึงสามวัน ในการเสด็จออกบวชของเจ้าชายภัททิยะกับเจ้าชายอนุรุทธะนั้นได้มีสากยกุมารอื่นๆออกบวชด้วยอีกสามพระองค์คือเจ้าชายอานนท์เจ้าชายภัคคุและเจ้าชายกิมพิละจึงรวมเป็นฝ่ายสากยะห้าพระองค์ และมีฝ่ายโกริยะหนึ่งพระองค์คือเจ้าชายเทวทัต และมีนายภูษามาลาชื่ออุบาลีและร่วมออกบวชด้วยเป็นอันว่าการออกบวชในครั้งนี้มีทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกันได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่อนุปิยะอัมพวันแคว้นมัลละกราบทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ประทานด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระภัททิยเถระเมื่ออุปสมบทแล้วศึกษาพระกรรมฐานจากสำนักของพระบรมศาสดาอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยวิชาสามภายในพรรษานั้น ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าท่านจะอยู่ในที่ใดได้แก่ในป่าใต้ร่มไม้หรือในอารามเมื่อยามว่างยามสงบท่านก็มักจะเปล่งอุทานว่าสุขหนอสุขหนออยู่เสมอ จนภิกษุทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วเข้าใจว่า ท่านไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์รำพึงนึกถึงแต่ราชสมบัติอยู่จึงนำความเข้ากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์รับสั่งให้เรียกท่านมาแล้วตรัสถามว่าภัททิยะทราบว่าเธอเปล่งอุทานว่าอย่างนั้นจริงหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าข้าเธอเห็นประโยชน์อะไรจึงเปล่งอุทานอย่างนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สมัยเมื่อข้าพระองค์เป็นฆราวาสครอบครองราชสมบัติอยู่ต้องดูแลปกป้องรักษาขอบขันธสีมาทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกทั่วราชอาณาเขต แม้แต่ตัวข้าพระองค์เองจะมีคนคอยดูแลปกป้องรักษาอยู่รอบข้างเป็นนิจก็อดที่จะสะดุ้งจิตหวาดกลัวไม่ได้บัดนี้ ข้าพระองค์จะอยู่ในที่ใดๆในป่าหรือใต้ร่มไม้หรือที่อื่นๆเพียงลำพังก็ไม่ต้องสะดุ้งกลัวขนก็ไม่ลุกชูชันอาศัยอาหารผู้อื่นเลี้ยงชีพไม่ต้องวิตกกังวลรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองและประชากร ข้าพระองค์เห็นประโยชน์สุขอย่างนี้จึงเปล่งอุทานอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงสดับแล้วได้ตรัสยกย่องชมเชยในการกระทำของท่านและโดยที่ท่านเกิดในตระกูลกษัตริย์จัดว่าเป็นตระกูลสูงสุดพระมารดาของท่านเป็นผู้มีอายุสูงกว่าสากิยานีทั้งหลาย พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้เกิดในตระกูลสูง ท่านพระภัททิยเถระดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน